โอเคครับเข้ามาแล้วนะครับ ระยะทาง 11 กิโล
หนูการการรักษา ครับผม
ยังครับเดี๋ยว สักครู่ครับ วิ่งเข้ามาเป็นอันดับ 5 นะเป็นอันดับ 6 นะครับ อันดับ 6 นะครับของรุ่นครับ อายุ 40-49 ปีมี 54 คนนะครับได้ที่ 6 นะครับ เห็นไหม พลาดไปรางวัลเดียวนะครับเขาแจก 1-5 นะครับอันนี้ได้ที่ 6 โดนแซงอยู่ที่กิโล 8 นะครับ ตามไม่ทันเลยจุกท้อง โอเคครับ ก็ยังถือว่าเวลาดีอยู่นะครับได้อันดับ 6 นะครับเนื่องจากคนเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งก็ มีแต่นักวิ่งที่ระดับทีมชาติมานะครับวันนี้ ก็เลยทำให้พลาดรางวัลไปนะครับเขาเอาแค่ 1-5 นะครับผมได้ที่ 6 นี่ฮะ ที่ 6 นะครับ ในจำนวนนักวิ่งอายุ 40-49 ปีนี่นักวิ่งอยู่ที่ 54 คนนะครับ ได้อันดับ 6 โอเคครับก็ถือว่า ทำเวลาได้ดีอยู่นะครับงานหน้าเอาใหม่ครับ ฟิตซ้อมให้ดีกว่านี้นะครับเจอกันใหม่งานหน้าครับ สำหรับช่วงนี้ก็ขออนุญาตไปรับเหรียญก่อนนะครับได้แต่เหรียญนะครับไม่ได้รางวัลพิเศษเพิ่มมานะครับพวกถ้วยพวกอะไรนี่นะครับ โอเคครับขอบคุณมาก
เด็กชายชาติ